สวัสดีค่ะ นั่งรอลูกค้านะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่หน้าร้านเหมือนเช่นเคยนะคะเฝ้าหน้าร้านนะคะ ยังอยู่กับจักรนะคะ รอลูกค้ามานะคะเนาะ ลูกค้ายังไม่มานะคะ ป้าไม่เย็บนะคะ เพราะว่า วันนั้นเย็บแล้วจักรมีปัญหานะป้ากลัวจะพังนะคะเนาะก็เลยไม่ทำนะคะนะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในผ้าม่านเนาะนะคะ นั่งอยู่หน้าร้านนะคะ ขายผ้าม่าน คุณป้าก็ไปเย็บผ้านะคะน้องไปที่สาขาสองนะ ส่วนป้าบัวก็อยู่สาขาสามนะคะเนาะมีอยู่สามสาขานะคะ คุณป้าก็เหนื่อยนะคะ วิ่งไปวิ่งมาขับรถเนาะก็ สงสารคุณป้านะคะ อายุเยอะแล้วขับรถเก่งมากนะคะหกสิบแล้วขับรถสุดยอดเลยนะคะ เก่งมากนะ สุดยอดนะคะ ไม่ธรรมดานะคะนะฝีมือก็ดีนะคะ เย็บตัดเย็บผ้าม่านป้า คุณป้าทำเองหมดเลยค่ะ มีแต่ลายสวยๆนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ ไปถึงห้าร้อยบาทแค่นั้นเองนะคะ ก็มีอุปกรณ์ให้ครบทุกอย่างนะคะ ก็ ถ้าใครสนใจนะคะแล้วก็ทักเข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์ป้าบัวนะคะ ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่งหกศูนย์หนึ่งสามหนึ่งนะคะเนาะนะคะ ง่วงนอนนะคะ นั่งนั่งรอลูกค้าก็ง่วงเหมือนเงียบนะคะนะ ป้ารอป้าก็รอดูสิ้นเดือนนี้แหละค่ะนะ เพราะว่าคนเงียบนะคะ ขนาดวันหยุดยังเงียบเลยนะคะไม่ค่อยมีใครมาเดินนะคะ เป็นรู้สึกไม่ค่อย สบายเท่าไหร่นะคะเนาะ เป็นเงาๆนะคะวันนี้เหมือน ใจมันวิวๆนะคะ นอนไม่เต็มที่นะ ขนาดนอน นอน นอนแต่หัววันนะคะ แต่ว่า มันรู้สึกว่ายังเหนื่อยๆอยู่นะคะเนาะ ฝนก็ตกอากาศก็ดีนะคะ ช่วงนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตน ยูทูบ ทุกๆช่องด้วยนะคะ ที่กำลังทำงานกันอยู่ในขณะนี้เนาะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ป้าก็เหงานะคะ อยู่คนเดียวก็คิดถึงทุกคนอยู่เนาะนะคะ แต่ว่า เอ่อเวลาและโอกาสยังไม่พร้อมนะคะ ก็ ให้รอสักพักหนึ่งก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวป้าเก็บทุนสักหน่อยก่อนนะคะเดี๋ยวจะลงไปเนาะนะคะ ก็ยังเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พี่ๆน้องชาว ยูทูบ ทุกๆช่องด้วยเนาะนะคะ ก็ดีใจนะคะที่เอ่อ การก่อตั้งการสร้างองค์ปู่ก็เสร็จมาครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเนาะ ป้ารู้ว่าเหนื่อยนะคะเนาะ ป้าก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆเนาะนะคะ ก็ขอให้ผ่านตรงนี้ไปได้ด้วยดีกันทุกคนนะคะ วันนี้ป้าบัวก็นั่งเอ่ออยู่หน้าร้านนะคะ เฝ้า พอรอดูลูกค้าเผื่อมีลูกค้ามานะคะเนาะ วันนี้ก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ ยูทูบเบอร์ทุกๆช่องด้วยนะคะ ที่อยู่จำปาดงนะคะ แล้วก็ทุกๆคนด้วยนะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้หมดเลยนะคะเนาะ วันนี้ก็ส่งกำลังใจให้ลูกชายด้วยนะคะ หายเร็วๆนะน้องเพชรเด้อ ถ้ายังดูแม่อยู่นะ ตกต้นไม้เมื่อวานนี้นะคะ ปีน ขึ้นไปปีนต้นชมพู่นะ เอาลูกเป็ดนะคะ ตกลงมานะ ฝนตกต้นไม้ก็ลื่นนะคะ เย็บสามเข็ม หัวแตกนะคะ แขนหัก แต่ก่อนก็แขนหัก พอตกต้นไม้นะคะ มานี่ก็ตกต้นไม้อีกนะคะ หัวแตกนะคะ ฝนตกแต่ก็ปีนขึ้นไปนะคะ พี่ให้ขึ้นไปก็ขึ้นนะคะ พี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเนาะ ให้น้องขึ้นไปนะคะ ตกลงมานะ ตกลงมาก็หัวแตกนะคะ เย็บสามเข็มนะ ก็โทรไปถามแล้วบอกว่า อืม หาวจังเลย <laughs> ก็ดีขึ้นแล้วนะคะเนาะ นะ ไม่เป็นไรแล้วนะคะ ก็ดีใจหน่อยนะคะ ก็เป็นห่วงลูกทั้งคืนนะ นอนไม่หลับนะคะ ก็กังวลเนาะนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ที่ส่งเข้ามา ให้ป้าบัว ชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะนะคะ ไม่รู้จะคุยอะไรนะคะเนาะ ป้าบัวก็ อืม นึกหาคำพูดไม่เจอนะคะ ว่าจะคุยอะไรนะคะเนาะ เพราะว่าแต่ก็แต่ทักทายพูดคุยธรรมดานะคะ ก็ไม่มีสาระอะไรเหมือนคนอื่นเขาเท่าไหร่นะคะเนาะ เพราะว่าป้าบัวก็ ไม่ค่อยอยากจะคอมเมนต์ว่าใคร แล้วก็ไม่อยากจะด่า ไม่อยากจะ เอาเรื่องใครมาพูดเนาะนะคะ ก็ไปตามสบายๆสไตล์ป้าบัวนี่แหละนะคะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ป้าบัวด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อกดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้ป้าบัวด้วยนะคะ ดูโฆษณาให้ด้วยเด้อ ถ้ามีโฆษณานะคะ ถ้าไม่ดูโฆษณาป้าก็ไม่ได้นะคะเนาะ ต้องดูโฆษณานะคะ ถึงจะได้เงินเนาะนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ที่ส่งกันเข้ามาวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ